ด้วยประสบการณ์ที่ขายรถคอกอคมาไม่ต่ำกว่า1,000คันตลอด8ปี <Huh? S 1> ทำไมเอซถึงเปลี่ยนจากตอนเดียวเป็นอคอกแขคปพอลลอย <What? S 1> วันนี้นะโยจะบอกเลยอคอกแขคปพอลลอยมันดีไงเวลาคุณปลดระวางอะ่ะคุณเป็นรถบ้านใช้งานได้เลย <S 2> <S 2> <ก>อะไรถอดออกได้หมดขายก็ได้เอาถอดเก็บไว้ปลดระวางไว้ก่อนถึงรอบจะจะใส่พอลลอยก็มาใส่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นตอนเดียวนะคุณต้องเป็นอาชีพวิ่งรถครอบตลอดชีวิตไม่สามารถปลดระวางเป็นรถครอบครัวได้ใช่ไหมอ่าคอกแแบพเพาลรอยนะใช้งานได้รับจ้างได้ปลดระวางเป็นรถครอบครัวได้ราคาไม่แรงคันนี้ราคา5 25แ0 0 0บาทเท่านั้นเองอยากได้ต้องจัดแล้วช้าไม่ได้ <Nope. S 1> จัดมาเลยเดี๋ยวจะโยจัดให้